ไปเอาไป
วันนี้เรามีกิจกรรมคืออย่างแรกเลยคือเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็เป็นทางออฟโรด
ได้ประสบการณ์ ผมได้เพื่อนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือจะเป็นเวียดนามก็ได้เป็นเพื่อนกัน
เราได้ใช้ฟังก์ชันของรถไม่ว่าจะเป็นโหมด sand โหมด mud โหมดตัวช่วยลงเขา
เหมือนเราได้ไปเรียนรู้การ ใช้งานจริง บนถนนจริงๆในทางออฟโรดจริงๆ
โอ้เข้าป่าในมาเลนะฮะทางอุ้ยผมว่าธรรมชาติมากเลยที่มาเลนะครับเขาเขียวชอุ่มสมบูรณ์มีน้ำความสมบูรณ์ของป่ามันก็ยังสมบูรณ์อยู่เยอะ จริงๆแล้วผมว่าในมาเลน่าจะมีป่าที่สวยๆ อีกเยอะที่แบบสามารถที่จะรถโฟร์วีลเข้าไปได้นะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามีโอกาสหรือมีทริป อื่นๆเราอาจจะ มาด้วย move มาอยู่ที่ชายหาดอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้นะฮะว่าเราอยู่ชายหาดก็มาลองขับบนทรายนะครับนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ได้ขับบนทรายนะครับ แล้วก็ลองเลี้ยวแบบสลาล่อมบนทรายดูก็สนุกดีนะครับ
ให้มันรู้สลาล่อมบนทรายจะเป็นยังไง อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับได้ออกไปขับออฟโรดบ้าง เอาไป go first ในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปนะครับ เปิดใจไปลองนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลอง ให้ไปสัมผัสความรู้สึกการใช้โหมดต่างๆ คุณจะได้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
มันสุดละ